สวัสดีค่ะยุนะคะ วันนี้ยุจะพาเพื่อนๆ มาชมรถกระบะที่มาแรงที่สุดในนาทีนี้เลย นั่นก็คือ Toyota Hilux Revo Rocco 2020 และสีที่จอดอยู่ตรงนี้ก็คือสี Altitude Black Mica สำหรับหนุ่มๆที่กำลังเล็งรุ่นนี้อยู่นะคะยุแนะนำให้ซื้อเลยนะคะ รับรองจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ขับคันนี้ไปทางไหนนะคะ รับรองว่าสาวๆกรี๊ดอย่างแน่นอน ดีไซน์ของรุ่นนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเขาทำมาดีมากๆ ที่สำคัญเลย เขายังใส่ชุดแต่งมาให้ เป็นชุดแต่งที่ดีไซน์สุดพิเศษมาทั้งภายนอกและภายในอีกด้วยนะคะ พูดอย่างเดียวอาจจะไม่เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวยุจะพามาชมกันทีละส่วน ส่วนแรกนะคะจะเป็นในส่วนของกระจังด้านหน้า ซึ่งเขาดีไซน์พิเศษสำหรับรุ่นเขาโดยเฉพาะนะคะ และถัดมาก็จะเป็นในส่วนของไฟส่องสว่างเรื่องดีไซน์นะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลย ภายในนะคะก็จะมีทั้งไฟสูงต่ำอยู่ในโคมตัวเดียวกัน และยังมีไฟ Daytime Running Light อยู่ตรงนี้ด้วยทำให้ตัวไฟดูพรีเมียมสุดๆ และยังสอดรับกับกระจังด้านหน้าได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อนะคะ ตัวล้อของเขานะคะจะเป็นล้ออัลลอยแบบ 18 นิ้วเลยนะคะ และมาพร้อมกับยาง White Leather นะคะ ความปังของรุ่นนี้ ขอบอกเลยว่าเขาได้เปลี่ยนช่วงล่างใหม่นะคะ เป็นช่วงล่างแบบ Super Flex Suspension ได้มีการเสริมแหนบเข้าไป 3 แผ่น แล้วก็มีการปรับจูนโช้คอัพใหม่ทำให้การขับขี่ของเราดูนุ่มขึ้น ตรงนี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์ของ Rocco เลย ตรงนี้นะคะจะเป็น sport bar ขนาดใหญ่ ด้านหลังของตัวรถนะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายนะคะแบบ LED Light Guiding วิบวับไม่แพ้ไฟหน้าเลยทีเดียว ฝาท้ายของเราก็จะมีในส่วนของกล้องมองหลังที่อยู่ตรงนี้ด้วย ฝาท้ายของเรานะคะจะมีอุปกรณ์ที่ช่วยผ่อนแรงที่ทำให้เราเปิดปิดได้อย่างง่ายมากๆเลย เดี๋ยวยูจะลองเปิดให้ดู มันมีน้ำหนักเบาแบบเบามากๆนะคะทำให้เราแบบเปิดปิดง่ายมากๆเลยค่ะ
Oh my God! Wow!
และสิ่งที่ว้าวไปกว่านั้นนะคะ คือเครื่องยนต์ใหม่ของเรานั่นเอง เป็นเครื่องยนต์ GD Generation 2 นะคะ GD Super Power และรถรุ่นนี้นะคะเขาก็ยังใช้เทอร์โบแบบแปรผัน ยังทำให้ได้ความเร็วแรงที่ต่อเนื่องอีกด้วย รถคันนี้นะคะใช้เกียร์ออโต้ 6 สปีด และที่สำคัญเลยก็คือว่ายังรองรับน้ำมัน B10 แล้วก็ B20 ทำให้ประหยัดคุ้มค่าลดมลพิษได้อีกด้วยค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ นอกจากจะมีความกว้างขวางแล้วนะคะ เบาะนั่งของเราก็นั่งแบบสบายมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญเขาก็จะมีระบบความปลอดภัยอย่าง Toyota Safety Sense นะคะ ยังคงรักษาความปลอดภัยได้อย่างดีเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นการเตือนก่อนการชน ระบบการปรับลดความเร็วอัตโนมัติ แล้วก็ระบบการเตือนออกนอกเลน พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบปรับระดับ 4 ทิศทางนะคะ ภายในพวงมาลัยก็จะมี ในส่วนของปุ่มฟังก์ชันทำให้เรานะคะสามารถใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้น และถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของปุ่มสตาร์ทนะคะ ปุ่มสตาร์ทของเรานะคะก็จะใช้ระบบ Push Start มาพร้อมกับกุญแจรีโมทอัตโนมัตินะคะ และในส่วนของด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของคอนโซลนะคะ ประกอบไปด้วยหน้าจอแสดงผลแบบ TFT ซึ่งแสดงผลได้อย่างคมชัดแล้วก็ครบถ้วนเลยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอนะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อ T-Connect ได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยจุดไฮไลท์ที่ยูชอบมากๆเลยก็คือว่าเครื่องเสียงรุ่นนี้นะคะ สามารถรองรับ Apple CarPlay ได้อีกด้วย สุดท้ายนะคะก็จะเป็นในส่วนของเบาะนั่งนะคะ เบาะนั่งของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะหนังที่ปรับระบบด้วยไฟฟ้านะคะ เห็นด้วยไหมคะว่ารถคันนี้นะคะมันเหมาะกับคุณหนุ่มๆมากๆเลยนะคะ และถ้าสมมุตินะคะว่ายูได้นั่งรถคันนี้ไปข้างๆแล้วนะคะยูจะแบบกรี๊ดมากๆเลยนะคะ ถ้ามีแฟนขับรถมารับนะคะยูก็จะรักมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ยูพาทุกคนไปชมตัวรถรอบคันกันไปแล้วนะคะ บอกได้เลยว่ารถรุ่นนี้นะคะเขาดีไซน์มาแบบดีมากๆนะคะ คือเพิ่มชุดแต่งมาให้สวยกว่าเดิมเยอะเลย แต่ว่าจ่ายในราคาเพียง 1,239,000 บาทนะคะ คือแบบมันคุ้มมากๆเลยนะคะ ไม่มีอะไรที่จะคุ้มไปกว่านี้แล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะทดลองขับ Hilux Revo Rocco รุ่นนี้นะคะ ให้เข้ามาได้เลยที่โชว์รูม Toyota K.MOTORS ทุกสาขา หรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 026626555 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะยุก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ